เศรษฐาควักกระเป๋าชิมกาแฟภาคเหนือชี้ปี หกหก ตลาดจริงใจสร้างรายได้ สองร้อยเก้าสิบห้า ล้าน นายกเดินชมตลาดจริงใจควักเงินแบงค์พันชิมกาแฟพื้นเมืองของภาคเหนือ สนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนส่งเสริมคนท้องถิ่น เผยปี หกหก ตลาดนี้สร้างรายได้ให้ชุมชน สองร้อยเก้าสิบห้า ล้าน เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง พร้อมคณะนักธุรกิจเดินทางไปยังตลาดจริงใจ จริงใจมาร์เก็ต โดยเดินเยี่ยมชมและศึกษาเมล็ดกาแฟที่เป็นผลผลิตจากเกษตรกรพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่ข้างเคียงเช่นเมล็ดกาแฟดอยขุนวางอำเภอแม่วางเมล็ดกาแฟดอยขุนช้างเคี่ยนอำเภอเมือง ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีได้พูดคุยกับบาริสเตอร์เจ้าของร้าน พร้อมกับชิมกาแฟพื้นเมือง และซื้อกาแฟชิมแก้วละ หนึ่งพัน บาท โดยหลังได้ชิมนายกรัฐมนตรีกล่าวความรู้สึกว่ารสชาติแปลกดื่มแล้วไม่เหมือนกินกาแฟพร้อมชื่นชมรสชาติ และรูปแบบ การนำเสนอกาแฟสอดคล้องกับแนวทางของรัฐบาลที่พร้อมส่งเสริมกลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยรวมไปถึงภาคเกษตรกรต้นทางผลผลิตทั้งเมล็ดกาแฟไทย และร้านกาแฟของคนไทย จากนั้นนายกรัฐมนตรีเยี่ยมชมในโซนตลาดจริงใจฟาร์มส์มาร์เก็ตซึ่งเป็นตลาดผักเกษตรอินทรีย์ที่จำหน่ายพืชผักผลไม้ออร์แกนิกและปลอดสารจากเกษตรกรในจังหวัดเชียงใหม่ และพื้นที่ใกล้เคียงอเช่นจากอำเภอพร้าว อำเภอสารภี อำเภอเสมิง อำเภอดอยสะเก็ด อำเภอชัยปราการ อำเภอแม่อาย โดยภาคเอกชนได้สนับสนุนผ่านการส่งเสริมให้ความรู้แก่เกษตรกรในการปลูกผลิตภัณฑ์เกษตรแต่ละชนิด ให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภค รวมทั้งเป็นตัวแทนในการรับผลผลิตเข้ามาขาย และหาช่องทางการจัดจำหน่ายไปยังตลาดและกระจายไปยังพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศ ช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรได้โดยตรงโดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ซึ่งจากเดือนมกราคมธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาตลาดจริงใจสามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนได้กว่า สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท นอกจากนี้นายเศรษฐายังได้เดินชมผลิตภัณฑ์จากกลุ่มตลาดสินค้าทำมือ ซึ่งได้รวบรวมช่างฝีมือท้องถิ่นไว้ในพื้นที่ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ ร้านค้าเช่นการทอผ้าท้องถิ่น การออกแบบเสื้อผ้าพื้นเมือง ให้ร่วมสมัย จากยังดีไซเนอร์ที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าได้จากนั้น นายกรัฐมนตรีและคณะได้ร่วมรับประทานอาหารกลางวันภายในตลาดจริงใจ ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่านายเศรษฐายังได้โพสต์ภาพและข้อความผ่าน X Twitter ระบุว่าการทำ Business Matching ระหว่างเกษตรกรรายย่อยกับผู้ขายรายใหญ่นำสินค้าชุมชนสู่มือผู้บริโภคโดยตรงแบบ Farm to Table เป็นการตัดตอนพ่อค้าคนกลางทำให้เกษตรกรมีรายได้มากขึ้น โดยตลาดจริงใจเป็นหนึ่งภาคเอกชนที่สามารถสร้างรายได้ให้ชุมชนได้กว่า สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทในที่ผ่านมา อีกอย่างที่ผมสนใจคือเมล็ดกาแฟซึ่งเป็นผลผลิตที่สร้างรายได้ให้เกษตรกรในพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่และภาคเหนืออย่างมาก ผมได้ชิมกาแฟจากหนึ่งในร้านกาแฟจากผู้ประกอบการรายย่อยที่ร่วมงานเชียงใหม่ Coffee Week รสชาติดีเลยครับ ดังนั้นหน้าที่ผมคือพาเกษตรกรรายย่อยกับผู้ขายรายใหญ่มาเจอกันให้มากที่สุดครับ